ครับผมคือ GrimmoireHeart วันนี้ผมจะมาสอนกลองในแบบต่างๆ ไป ไป
ไดเวอร์เอาการ์ดจอ
ทำอะไรอ่ะ
อะไรล่ะ กูนอนกองไง
เอ็นวีเดีย
คุณรับหน้าที่เป็นอะไรครับ มึงไม่รู้จริงเหรอ
เอ้า
กูน่ะเป็นมือกลอง
อะไร
มึงไม่รู้จริงเหรอ กองชุด
เฮ้ย
น้องกอง
หนักใจ ทำอะไรอยู่อ่ะกิมมอ
สิบนาทีถึงชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง
ทำอะไรอยู่
มากมาย
อะไร
ก่ายกอง มันแน่นตูดเย่ต้องตดออกเย่แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวขี้จะออก มันแน่นตูด ต้องตดออกเย่อย่าอย่างงี้ทำยังไงก็ขี้จะออก
พบกับโอ๊ค GrimmoireHeart วันนี้เขาจะมาสอนเลี้ยงบาสนะครับ
วันนี้จะมาสอนเลี้ยงม้านะครับ โอ้โหไม่หลอกขนาดนี้
อืม ให้นมด้วยดิ
รู้สึกไงกับโอเน็ตปีนี้ครับ
เอ่อแต่ว่าวิชาวิทย์มันก็ยากไปนะครับ เพราะว่าที่ติวมาไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ
รู้สึกไงกับโอเน็ตปีนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนดีดกีตาร์นะครับภายในหนึ่งวินาที เริ่มได้ ใกล้กว่านี้ครับ ใกล้ครับ มาดูแบบ slow motion กันครับ ไปดีสลับ โอ้ ไหนดูเลยดูลูกอ่ะเลย ทำอะไร
ทำอะไรกันอ่ะ
ฮู้ว่างงานแล้วเว้ย กี่ป้อมหน่อยอะ
โอ๊คไปตากผ้า
ไอ้เหี้ย พี่มา สนใจแม่งขึ้นต่อ
โอ๊คเร็วไปตากผ้า
เอางี้ไม่จบเลย
เออ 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 เออ
ว้าย กูยังตายไม่ได้กูยังไม่ได้ปิดเอาบีเอาเอาบีจ๋าเอาบีโอ้ยตายไม่ได้ชีวิตกูยังไม่จบ จะจบเกมก่อนกูยังตายไม่ได้ เกมไม่จบโอ้
อีกกี่เกมจบเนี้ย
ลองกูได้เมกาคิวก่อน
เดี๋ยวปิดให้
มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก สวัสดีครับผมคือ GrimmoireHeart วันนี้ผมก็มาสอน ให้ทุกคนเอามือขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ แบบนี้ครับเหมือนคล้ายๆพนมมือ แล้วก็ทำภาษาอังกฤษแบบนารูโตะอย่างนี้ อย่างนี้ครับเห็นไหมครับ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ครับ แล้วทุกคนก็จะรู้นะครับว่า ผมทำไปเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร ครับ ทำเพื่ออะไรเนี่ย แล้วตกลงทำเพื่ออะไร เออ นะครับผมคือ GrimmoireHeart วันนี้ผมก็มาเจอ ว้าว โอเคก่อนเลย ว้าว
หกสิบบาทค่ะ
ฮะค่าอะไร
ค่าพวงมาลัย
โอ้โหไม่ใช่แล้วเนี่ยเนี่ย
หกสิบบาทค่ะ
ฮะค่าอะไร
ค่าพวงมาลัย
ไม่ใช่แหละ
หกสิบบาทค่ะ
ฮะ ค่าอะไร
ค่าพวงมาลัย
อ่ะ นี่ จิมโม